เช้าวันใหม่กับบรรยากาศที่สดใส ชายทุ่งของหมู่บ้าน ดอนแดงหมู่สิบตำบลนาผู้ ในเช้าวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เราก็พาท่านมาดูบรรยากาศยามเช้าๆครับริมทุ่งด้วย มีสายหมอกลงบางๆด้วย บรรยากาศยามเช้าครับ ของบ้านดอนแดงหมู่สิบตำบลนาผู้อำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีครับ มีสายหมอกบางๆเป็นทางด้วย นี่คือยามเช้าครับ วันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บรรยากาศยามเช้าครับ บรรยากาศยามเช้าๆก็พาท่านมาเยี่ยมชมนะครับ ถือว่าเป็นการพักผ่อนสายตาไปในตัวด้วย บรรยากาศยามเช้าๆครับก็อยู่ประมาณนี้ มีสายหมอกด้วย เป็นละอองน้ำที่เกาะ ลอยขึ้นจากบนดินนะบนดิน ตามทุ่งนา ก็อยู่ประมาณนี้ก็สวยงามครับ นี่คือบรรยากาศยามเช้าๆครับของอีสานบ้านเรา นะครับยามเช้าๆก็จะเป็นประมาณนี้ ตื่นเช้ามาก็มาดูนั่งดูยืนดู สายหมอกบางๆริมทุ่งด้วย บรรยากาศสบายสบาย นี่ขึ้นบรรยากาศ ท้องทุ่ง ของอีสาน อีสานบ้านเราก็จะเป็นประมาณนี้ครับบรรยากาศดีดี อากาศเย็นสบายสบายครับอากาศที่บริสุทธิ์มากๆ